เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดหรอกในวันที่ผมรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิต ผมลืมตาตื่นขึ้นมาครั้งแรกในกล่อง มันก็จะมืดๆแคบๆหน่อย เอื้อมมือออกไปก็ชนเพดานแล้ว ผมกำลังสงสัยว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ไปตลอดเลยเหรอเนี่ย อืม แล้วผมก็อยู่เงียบๆในความเงียบอยู่สักพัก จนกระทั่ง เฮ้ยหวัดดีเพื่อน นายตื่นเป็นก้อนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ฉันชื่อจอร์จฉันตื่นเป็นก้อนแรกเลยนะหืมใครตั้งชื่อให้นายอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ฉันตั้งเอง สาวสวยข้างล่างนั่นชื่ออิซาเบลล่า แล้วก็นั่นโจนาธาน ไอหมอนั่นมันตื่นมาแป๊บเดียวก็หลับเลย เฮ้ย มันขี้เซา
ใครเขาไปขอให้นายตั้งชื่อให้ยะ
เฮ้ย แต่นายยังไม่มีชื่อนี่ เดี๋ยวฉันตั้งให้เอง งั้นนายชื่อ หืม เฮ้ย ฉันจะได้ออกไปเจอโลกภายนอกแล้ว ฉันคือผู้โชคดี ไปก่อนนะเพื่อน ว้าฮู้โอ้โห โอ้โห ข้างนอกสว่างขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ย สุดยอด อืม พอจอร์จไม่อยู่ ทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ ผมก็ได้แต่นอนมองเพดานกล่องต่อไป แล้วอยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมอง อิซาเบลล่า เธอกำลังแอบมองผมอยู่ นี่ผมถูกสาวแอบมองเหรอเนี่ย เฮ้ย ตอนนั้นผมรู้สึกว่าตัวเองหล่ออย่างบอกไม่ถูกเลยอืมแล้วแล้วให้ตายเถอะถ้าเธอพยายามเข้ามาใกล้ชิดผมแล้ว ตอนนั้นผมยิ่งรู้สึกโคตรหล่อเลยอืมเรามันเกินห้ามใจ ตอนนั้นผมก็ยังนอนมองเพดานกล่องเหมือนเดิม แต่มันสว่างไสวกลายเป็นสีชมพูพาสเทลไปแล้ว อืม ผมรวบรวมความเท่และความกล้าเพื่อที่จะบอกกับเธอว่า เฮ้ย แต่ช้าไป อิซาเบลล่าถูกเอาออกไปโลกภายนอกแล้ว ผมรู้สึกเหมือนตัวเองอกหักเป็นครั้งแรก ตกอยู่ในห้วงของความมืดมิดไปพักหนึ่ง แล้วก็วนกลับมานอนมองเพดานกล่องเหมือนเดิม เฮ้ยเพื่อน ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ แล้วอยู่ดีๆ โจนาธานก็ตื่นขึ้นมาหืมนายตื่นแล้วเหรอ เฮ้ย ฉันแกล้งหลับอะรำคาญไอ้จอร์จมันพูดมากเกิน แล้วนายกับอิซาเบลล่าก็กำลัง in love ด้วย ฉันก็เลยไม่อยากตื่นมากวนอะอืมมันเป็นอดีตไปแล้ว ใช่ นอนมองเพดานกล่องกันต่อไป
นอนมองเพดานกล่องกันต่อไป
อยากลองออกไปข้างนอกกล่องนี่บ้างจัง จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อืม ข้างนอกนั่นก็คงโอเคแหละ ไม่งั้นป่านนี้เจ้าจอร์จกับอิซาเบลล่าคงกลับมาแล้ว น่าจะดีกว่าอยู่ในกล่องแบบเนี้ยนะ อ่ะ นั่นนั่นถึงคิวพวกเราแล้วเว้ยเพื่อน let's go ไปไปไปข้างนอกกัน <laughs> โอ้โห ข้างนอกนี่กว้างใหญ่มากอุ้ยว้าวเลยอืมจะไปทางไหนอะไรยังไงก่อนดีเนี่ยอืมตื่นเต้นตื่นเต้นอืมไปไม่ถูก อย่าดิ้นเด้ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย เออเออมันร้อนเออเออ เฮ้ยโจนาธาน อืม เอาอีกสักก้อนดีกว่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะเฮ้ยเอามือออกไปอย่าเข้ามา
เฮ้ยทำไรอ่ะไอ้โรคจิตจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย
เอาอะไรเราก็ทำกับข้าวกินนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหลือก้อนเดียวแล้วก็ปล่อยมันไปเถอะแล้วจะเอาไปไว้ไหนอ่ะเอามาไว้บนนี้ก็ได้เดี๋ยวเคลียร์กับเจ้าไข่ให้นี่ให้ไวไม่งั้นแจ้ง เอ็กบี ไอ นะเว้ย
เออเออรู้แล้วนั่นมันต้องเชื่อเองด้วยวะเนี่ยเออ
จ๊ะเอ๋หวัดดี
แล้วจากนั้นเรื่องราวก็เป็นไปตามคลิปไข่นาว อี พี เจ็ด เลยครับต้องขอบคุณคุณนาวนะครับผมถึงรอดมาได้เนี่ย
โอ้โหผ่านมาเป็นสิบสิบ อี พี แล้วมันเพิ่งจะขอบคุณเฮ้ยเออแกต้องดีกับผู้มีพระคุณให้มากๆนะเว้ย
ตอนนั้นแกคงกลัวมากสินะเจ้าก้อนน่าสงสารเว้ย
แหมแหมตอนแรกแกยังโวยวายอยู่เลยว่าฉันไปเอาก้อนอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่บนเนี้ยไปย้อนดูดิ
เฮ้ยเอานะตอนนี้พวกเราก็อยู่ชั้นวางไข่ด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนกันก็ดูแลกันไปเว้ยเพื่อนเฮ้ย
เออ
อืมขอบคุณครับ
เดี๋ยวพอเจ้าไข่เผลอเราค่อยวางแผนยึดชั้นวางไข่กันเว้ย
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นาว
เฮ้ยอุ๊บอุ๊บหลุดปากเฮ้ยล้อเล่น
ยังไงก็ไม่เคยลืมพวกนายนะเพื่อนๆกลุ่มแรกของฉันอืม
เฮ้ยดูอะไรอยู่วะไอ้มนุษย์
อ๋อดูข่าวเว้ย
อ้าวเฮ้ยมันย้ายที่ว่ะ
หืมย้ายทำไม
ไง
มานั่งดูตรงนี้อีกแล้วอะไรของมันวะ เจ้ยอีกแล้ว
เอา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 เข้าไป
เฮ้ย พอแล้วเวียนหัวครับเฮ้ยฉันแค่กำลังเสพข่าวข่าวหนึ่งจากหลายๆที่หลายๆมุมเว้ยมันจะได้ข้อมูลที่หลากหลายว่าแหล่งที่มาน่าเชื่อถือเปล่าก่อนจะเชื่อว่าข่าวเนี้ยมันจริงไม่จริงเงี้ย
อ๋อให้ตีความว่างั้น
แต่ดูข่าวเยอะๆมันจะกลายเป็นเครียดเอานะเว้ยเฮ้ยแต่มันจะได้ข้อมูลครอบคลุมรอบด้านเลยนะเว้ยด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังด้านบนด้านล่างด้านนู้นด้านนี้รอบด้านเลยนี่เฮ้ยโอ้ยโอ้โหมีวนไปวนกลับด้วยเอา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 เนี่ยเห็นป่ะตึบเลยดิอืมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเว้ยเหมือนหัวว่ะ เฮ้ยเพื่ออะไรวะเนี่ยถามจริงคืองี้เว้ยเจ้าไข่ยกตัวอย่างเช่นอย่างตอนที่แกเข้าใจน้องไข่ต้มผิดในคลิปไข่นาว อี พี สิบสี่อ่ะแกก็เชื่อในสิ่งที่แกเห็นทันทีโดยที่ไม่คิดจะไปถามน้องไข่ต้มเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแกก็เชื่อในข้อมูลที่แกมีอยู่ด้านเดียวกว่าจะรู้ความจริงก็ปาเข้าไป อี พี ยี่สิบหกแล้ว
รักแกนะไข่ต้มก็เลิฟ
โอ้โอมากอดกอดนะเพื่อนแข
เสียเวลางอนกันอยู่ตั้งหลาย อี พี เฮ้ยแหมก็ตอนนั้น
เฮ้ย เพจอะไรก็ตูนลงโพสต์เกี่ยวกับพี่หอมใหญ่มาสองปีก่อนว่ะเขาเคยพูดงี้จริงเหรอวะเนี่ยเนี่ยด่าใครก็ไม่รู้ว่าไอ้หน้าเหยเงอฉันรู้จักพี่หอมใหญ่นะเว้ยเขาดูนิ่งๆแต่ใจดีมากไม่น่าทำงี้หรอกนี่ข่าวมั่วปะวะแล้วดูดิมีคอมเมนต์เข้ามาด่าเพียบเลยบางเมนต์แช่งให้พี่หอมใหญ่โดนหั่นใส่ยำด้วยเงอจิตใจทำด้วยอะไรวะผมค้นเจอคลิปที่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ข่าวนี้ด้วยครับนี่นี่นี่
จริงไหมคะ ที่คุณไปด่าเขาว่าไอ้หน้าเหย
เฮ้ย ผมไม่เคยพูดอะไรแบบนั้น บางเพจมันชอบเอารูปชาวบ้านไปแปะข้อความทำให้เข้าใจผิดกันไปหมดทำให้เดือดร้อนมาถึงครอบครัวผม
เฮ้ยนั่นไงฉันว่าแล้ว
ฉันไปเจอคอมเมนต์ที่ขุดเรื่องพี่หอมใหญ่อีกแล้วเว้ยไอ้นาวดูดิ
เฮ้ยไหนไหน
เนี่ยเขาบอกว่าเคยเจอพี่หอมใหญ่เมาแล้วแก้ผ้าเต้นในผับว่ะ
เฮ้ยไม่จริงมั้งใครก็พิมพ์ได้เว้ยมีหลักฐานเปล่าปะโท
เฮ้ยมาเดี๋ยวฉันเช็คให้แป๊บนึงเฮ้ยมีคลิปด้วยว่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยโอ้โหชัดเลย
อ่ะอ่ะ เอ ไอ เปล่า
อืมของจริงแหละครับเต้นโชว์กล้องด้วยอย่างพลิ้วเย้
เย้ยหมดกันพี่หอมใหญ่
สิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้เว้ยอย่างเงี้ยถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดเพราะหลักฐานมันฟ้องฉันแค่มองหลายๆมุมก็เท่านั้นเองอยากให้เสพข่าวอย่างมีสตินะไม่อยากให้ไปพิมพ์ด่าใครเขาเอาสะใจหรือด่าหยาบคายเดี๋ยวก็โดนเขาฟ้องขึ้นมาแล้วก็เดือดร้อนครอบครัวอีกพวกแกก็อย่าไปพิมพ์ด่าใครเขามากนะเว้ยฉันยิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่
วันนี้แกดูเป็นคนมีความคิดมีสติมากเลยนะเว้ยไอ้มนุษย์
เฮ้ยแน่นอนโตๆกันแล้ว
มีสติแต่ไม่มีสตางค์ แล้วตอนนี้แกมีสติปะวะ
จะเฮ้ยโอ้โห
แอบถ่ายมาจากคลิปไข่นาว อี พี สี่สิบเก้าเว้ย
โอ้โหอย่างรั่ว
<laughs>
มนุษย์เต้นไฮครับเฮ้ยโอ้พวกแกนี่มันเถียงไม่ได้ด้วยว่ะหลักฐานชัดเกิน
ช่วยอธิบายคลิปนี้หน่อยค่ะ
อืมเฮ้ย วันนั้นผมเมาโอเคนะ
ในคลิปนี้คือ
แหมปอกสาลี่กินซะดีมั้ง
เฮ้ยเจ้าไข่หืม ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันวะ อ๋อก็ต้องไก่ดิก็แม่ฉันเป็นไก่เกิดมาก่อนฉันแล้วถึงได้ออกไข่เป็นฉันนี่ไงแล้วแม่แกเกิดมาก็เป็นไก่เลยเหรอ เฮ้ยเออว่ะแม่ฉันก็ต้องเป็นไข่มาก่อนเหมือนกันนี่หว่าแล้วค่อยออกจากไข่มาเป็นตัวไก่ก็แม่ของแม่ฉันไงคุณย่าเป็นไก่เกิดมาก่อนแล้วถึงออกไข่มาเป็นแม่ฉันแล้วแม่ฉันก็ออกไข่มาเป็นฉันอีกทีย่าแกก็ต้องออกมาจากไข่เหมือนกันเปล่าก็คุณยายฉันเป็นไก่มาก่อนไงแล้วก็ออกไข่มาเป็นย่าแล้วย่าก็เป็นไก่แล้วก็ออกไข่เป็นแม่ฉันแล้วแม่ฉันก็ออกไข่มาเป็นฉันยายแกก็ต้องเป็นไข่มาก่อนเอองั้นก็ทวดฉันเว้ยออกไข่มาเป็นยายฉันแล้วยายก็ออกไข่มาเป็นไก่แล้วก็มาเป็นย่าแล้วก็โอ๊ยปวดหัวเว้ยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันก็ช่างมันเถอะขี้เกียจลำดับญาติแล้วเอ้างั้นเปลี่ยนคำถามก็ได้ แกว่าไข่เกิดที่หลังไก่จริงปะวะ
เฮ้ยมันก็คำถามเดิมแหละแค่เปลี่ยนคำพูดเว้ย
เงยถามดีๆอย่าเกรี้ยวกราด
อยากรู้ไปทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเถียงกันไก่เกิดก่อนเว้ยคืองี้มันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่ใช้ในการสร้างเปลือกไข่และไอ้โปรตีนตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ในตัวไก่เท่านั้นเพราะงั้นไก่มันต้องเกิดก่อนเว้ยมันถึงจะสร้างไข่ออกมาได้
เฮ้ยแล้วแกรู้ได้ไงวะไอ้มนุษย์
เฮ้ยเพราะฉันคือยอดอัจฉริยะผู้เชี่ยวชาญเรื่องไก่และไข่เว้ย <laughs>
ไอ้เอาดีๆ
search มาจาก Google ใช้เน็ตให้เป็นประโยชน์
เออก็เท่านั้นแหละ
อืมทำโม
แล้วไข่กับชั้นวางไข่อะไรเกิดก่อนกันวะ
เฮ้ยพอแล้วเว้ยไอ้นาวช่างถามจริงเลิกถามวนเวียนเรื่องไก่ไก่ไข่ไข่สักทีว่ะรำคาญเว้ยปวดหัวหมดแล้วเนี่ยอยากรู้ก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองเหอะเดี๋ยวถ้าใครถามให้ได้ยินอีกนะเฮ้ย เอ้าใครโทรมาอีกวะ เฮ้ยที่รักโทรมาเว้ย หวัดดีจ้าน้องไข่ต้ม
หวัดดีฉันมาเรียนจัดดอกไม้อ่ะเพื่อนๆถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนฉันตอบไม่ถูกเลยเธอรู้ไหมอ่ะ
อะแฮมไก่เกิดก่อนจ้าที่รักคือมันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่ใช้ในการสร้างเปลือกไข่แล้วมันก็มีอยู่เฉพาะในตัวไก่อะนะจ๊ะ
โอ้โหดูมันไหนบอกว่ารำคาญ
อธิบายให้แฟนฟังอย่างพลิ้วเฮ้ยแถมเอาข้อมูลที่ฉันหาไปพูดอย่างเท่อะโอ้ยอะไรวะ เฮ้ยยาอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเจอกันหลังตู้เย็นเปล่าไอ้นาว
เจ้ย เฮ้ยอะไรเล่าแค่อยากรู้แล้วแกเป็นไข่ทำไมไม่ฟักเป็นไก่อะทีวะ
เฮ้ยไปหาข้อมูลเอาเองเว้ยเปรี้ยวเหรอไอ้นาว
เฮ้ยก็พอตัว
อืมถามผมเมื่อนี่ครับผมไม่ค่อยมีบทเลยตอนนี้
เฮ้ยอย่ายุ่งเจ้าก้อน
อย่ายุ่งเจ้าก้อนอืมผมว่างนะครับไม่ยุ่งเลย
อ้าวอ้าวไอ้นี่
เฮ้ยพวกแกใจเย็นก่อนเว้ยอย่าอย่าทะเลาะกัน
ทีมข่าวอะไรก็ตูนประสานงานเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุมีการก่อเหตุฆาตกินสะเทือนขวัญณจุดเกิดเหตุเราได้พบร่างไส้กรอกถูกกินอยู่บนจานที่เต็มไปด้วยคราบซอส โดยสภาพร่างถูกกัดแบ่งเป็นสองชิ้นอยู่ใกล้ๆกันโดยมีชิ้นหนึ่งถูกไม้เสียบคาไว้ด้วยค่ะโหดร้ายมากเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์แต่เพื่อความรัดกุมเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ได้ทำการเก็บหลักฐานจากรอยกัดและลายนิ้วมือจากไม้เสียบเพื่อระบุตัวตนและมัดตัวคนร้ายให้แน่นยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์พยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุกันค่ะเริ่มจากผู้ที่น่าจะให้เบาะแสได้มากที่สุด แก้วใบนั้นต้องเห็นผู้ก่อเหตุแน่ๆไปเค้นเอ้ยไปสัมภาษณ์กัน
เฮ้ยผมไม่เห็นอะไรเลยจริงๆผมไม่ได้หันหน้าไปไหนเลยนี่ก็เพิ่งรู้ว่ามีไส้กรอกถูกกินอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
แล้วผู้ก่อเหตุไม่ได้กินน้ำในแก้วคุณเลยเหรอคะ
จำไม่ได้แล้วผมเป็นแก้วขี้ลืมอ่ะ <laughs> กินเปล่าไม่รู้เฮ้ยไม่สิไม่ได้กินเลย
สูงเข้าไปใกล้ๆเลยถ้าโกหกแววตามันจะฟ้อง แน่แน่แน่เลิกลักเลิกลัก แก้วนั่นมีพิรุธค่ะคุณเจ้าหน้าที่เอาไปสอบสวนด้วยนะคะ เหตุเกิดบนตัวคุณไม่รู้สึกหรือเห็นอะไรบ้างเลยเหรอคะ
ก็รู้สึกแต่มันมองไม่เห็นข้างบนนี่เลยไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่าบอกได้เท่านี้
จะเป็นไปได้ยังไง
ก็เป็นไปแล้ว
ลองขึ้นไปบนนั้นดีกว่าจะได้เห็นที่เกิดเหตุได้กว้างขึ้นไปกัน ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนพนักพิงโซฟานะคะพอมองลงไปจากมุมนี้จะทำให้เห็นจุดเกิดเหตุได้กว้างขึ้นจะสังเกตเห็นได้ว่าแก้วใบนั้นคือพยานที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่สุดแล้วแต่กลับบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรคงต้องสอบถามจากพยานแวดล้อมอื่นๆแล้วล่ะค่ะอาจจะมีใครแถวๆนี้ที่รู้อะไรก็ได้ อะนั่นไงบนชั้นวางไข่นั่นไปกันฮึบฮึบ
ผมก็ไม่ได้เห็นกับตาหรอกนะ แต่คิดว่าเป็นไอ้มนุษย์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ลองคิดดูดิ อะไรก็ตูนแบบพวกเราคงไม่กินไส้กรอกหรอก มีแต่มนุษย์แหละที่กินนู่นกินนี่กินทั้งวัน ดีแต่กินเขา เห็นมีแต่หวยอะที่กินไอ้มนุษย์ได้ โอ้โห ทั้งนักข่าวทั้งตากล้องทุ่มเทเกิน
แล้วตอนนี้มนุษย์อยู่ไหนคะ
จะไปรู้เหรอ บางทีพวกเราก็ไม่ได้จ้องมันตลอดเวลาหรอกนะเจ๊ปะโท
จริงอะ
ใช่ครับ ถึงจะอยู่บ้านเดียวกัน แต่พวกเราก็ไม่เข้าข้างหรอก เออ ผิดก็ว่าไปตามผิดเว้ย
ซูมเข้าไปถ้าโกหกแววตามันจะฟ้องเอง
เงยหลอนตากล้องว่ะ อย่าเข้ามา
อืมน่ากลัว
อืม แล้วมนุษย์ไปแอบอยู่ที่ไหนนะ หืม ห้องน้ำ มนุษย์อยู่ในห้องน้ำค่ะคุณเจ้าหน้าที่กำลังทำลายหลักฐานลงชักโครกแล้ว
เฮ้ย สวยแล้ว อาจจะวาดเย้ยโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยฉุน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 
นี่เจ้าหน้าที่ เอ็กซ์ บี ไอ มอบตัวซะ อย่าเล่นกับระบบ
คุณได้ก่อเหตุกินไส้กรอกใช่ไหมคะมีอะไรจะพูดไหมคะ
แค่นี้ต้องพังประตูด้วย เอ้ย โอ้โห ทำงานกันเป็นทีม หดหมดแล้วไอ้มนุษย์
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยอ่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยอ่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าฮึบเฮ้ยว้าอย่า
เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยห้ามใจไว้ เฮ้ยไม่กดหลบ ฮัทเช่
เฮ้ย นายเป็นอะไรเหรอเพื่อน
ฉันจามน่ะ รู้สึกเหมือนมีคนพูดถึงบ่อยๆ
คิดว่านายแพ้อากาศซะอีก
เออนี่เพื่อนหลังจากสู้กับนายมาหลายวัน ฉันมีเรื่องนึงอยากจะถามนาย
มีอะไรเหรอ
คือว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของอวกาศ นายพอจะรู้ไหม
ไม่รู้สิ ฉันสู้กับนายเพลิน เลยไม่ได้จำเส้นทางอ่ะ ฉันคิดว่าเราน่าจะหลงทางในอวกาศแล้วล่ะ
เอ๊ะฮะฮะแล้วหลงทางงั้นเหรอ แล้วเราจะกลับโลกกันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวฉันพานายบินหาทางกลับโลกกันดีไหม บินหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงหาโลกเจอ
เป็นไปไม่ได้หรอกนะเซนทรีจักรวาลนี้มันกว้างใหญ่มากนะ มีหลายแสนล้านกาแล็กซี่ และตอนนี้ฉันคิดว่าพวกเราคงสู้กันเพลิน จนหลุดออกมานอกกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามาไกลมากแล้ว เพราะงั้นเราต้องมีพิกัดที่แน่นอน ไม่งั้นนายกับฉันบินหาโลกกันจนแก่ก็ไม่มีทางเจอแน่ๆ
เฮ้ยอืมโลกไปทางไหนวะเนี่ย <coughs> โอ้ย
อ้าว แย่จัง แล้วพวกเราจะกลับโลกยังไงเนี่ย
นั่นดิเพื่อน โธ่ พวกเราไม่น่าสู้กันจนหลุดโลกมาไกลขนาดนี้เลย จะกลับโลกกันยังไงวะเนี่ย ปวดหัวเว้ย เฮ้ย บ้าชะมัด แล้วเราจะกลับโลกกันยังไงวะเนี่ย โธ่อืม เอ๊ะ เฮ้ย ใครบีบแตรวะ
เฮ้ย นั่นตัวอะไรวะน่ะ มานั่งเกะกะอยู่แถวนี้ เฮ้ย พวกนายเป็นใครน่ะ มานั่งเล่นบนอุกกาบาตแบบนี้มันอันตรายรู้ไหม
เฮ้ย พวกนายคือเอเลี่ยนที่ไปฉลองปีใหม่ที่สำนักงาน เอ็ก บี ไอ นี่ โชคดีชะมัดเลย <laughs> นี่พวกนายช่วยพาฉันกับเพื่อนกลับโลกหน่อยได้ไหม พอดีพวกเราหลงทางมาน่ะ พวกนายจำฉันได้ไหมเนี่ย ฉันสารวัตร เอ็ก บี ไอ ที่เราเคยเจอกันตอนปีใหม่ไง จำได้ไหม
เออ ขอโทษทีนะ พวกเราจำชาวโลกไม่ค่อยได้หรอก จำได้แค่เจ้าพวกไข่นาวก้อนกับไอ้มนุษย์ อีกอย่างตอนปีใหม่คนมากันเยอะมากๆ เราจำนายไม่ได้หรอกนะ
ฮะ เออ จะจำไม่ได้เลยเหรอ งั้นฉันขอให้พวกนายไปส่งเราที่โลกจะได้ไหม
อ๋อ ได้สิ แต่พวกเราต้องขอสแกนข้อมูลของพวกนายสองคนก่อนนะ ว่ามาจากดาวโลกจริงไหม พวกนายอาจจะโกหกเราก็ได้
อ๋อ ได้สิ สแกนได้เลย ฉันพูดจริงอยู่แล้ว จัดมาเลย
โอเค งั้นพวกนายยืนนิ่งๆนะ เริ่มที่เจ้าหนูมีกล้ามนั่นก่อนเลย เอาละข้อมูลมาแล้ว
เป็นไงบ้างอำนวย
หลังจากสแกนม่านตาและรูปลักษณ์เจ้าหนูนี่คือชาวโลกละ ส่วนร่างกายทรงพลังนั่นอาจเกิดจากการทดลองบางอย่าง โอเค ผ่าน ฮ่าฮ่า เอาละต่อไปก็ตานายนะ เจ้ามะนาวใส่แว่น ยืนนิ่งๆล่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เจ้ามะนาวนี่ใช่ชาวโลกไหม
ข้อมูลมันขึ้นมาเป็นใครมั่งก็ไม่รู้แฮะ มั่วไปหมดเลยล่ะ แถมไม่ขึ้นชื่อหรือรายละเอียดอะไรเลย ทำไมเป็นแบบนี้นะ
อืม เครื่องเสียหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย อำนวย ฉันเดาว่าหมอนี่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือสายลับอะไรสักอย่างที่ต้องปิดบังตัวตนน่ะนะ แว่นตานั่นคงทำมาพิเศษเพื่อใช้หลบการตรวจจับหรือส่งข้อมูลปลอมอัตโนมัติ
อ้อ งั้นเราต้องให้เจ้ามะนาวนั่นถอดแว่นออกก่อนสินะ
แม่นแล้วพวก
นี่คุณมะนาว นายต้องถอดแว่นนั่นออกก่อนนะ เราต้องสแกนม่านตานายโดยตรงถึงจะระบุตัวตนนายได้
เฮ้ยอะอะไรนะ ถอดแว่นงั้นเหรอ บ้าเอ้ย นี่มันอะไรกันวะ อะจริงสิ แว่นของเราทำงานเพื่อปิดบังตัวตนจริงโดยเฉพาะ พวกนั้นถึงระบุตัวตนจริงเราไม่ได้ เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ เป็นอะไรไปล่ะ คุณมะนาว รีบถอดแว่นสิ ถ้านายเป็นชาวโลกจริง เราจะได้พานายกลับบ้านกันสักที
บ้าเอ้ย นี่มันอะไรกันวะ เราต้องมาถอดแว่นในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ
แต่ว่าถ้านายกล้าโกหกอำนวยผู้นี้แล้วก็
ฉันจะทำลายนายด้วยปืนแยกสสารในระดับโมเลกุลจนร่างกายนายสลายทันที อืม
หมอ หมอนี่ไม่ได้พูดเล่น ถึงเราแน่แค่ไหนก็สู้เทคโนโลยีของอาวุธระดับจักรวาลไม่ได้แน่
ว่าไงคุณมะนาว ทำไมลีลาจัง ฮะ
เฮ้ นายก็รีบถอดแว่นสิเพื่อน เราจะได้กลับโลกกัน ไม่เห็นต้องคิดมากเลย ตัวจริงนายก็จะมีคนรู้แค่สี่คนเอง พวกชาวโลกไม่รู้หรอกนะ
ใช่แล้ว พวกเราจะไม่เปิดเผยข้อมูลของคุณ พวกเราแค่ต้องการหลักฐานเพื่อพาคุณกลับโลกเท่านั้นเอง รีบถอดแว่นออกเถอะนะ
เออบ้าเอ้ย นี่เราต้องเปิดเผยตัวจริงแล้วเหรอวะเนี่ย แบบนี้เราคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ เฮ้ย เข้าใจแล้ว เอาถอดก็ถอดวะ ฮึบ เฮ้ย
โอเค คราวนี้ก็น่าจะสแกนได้แล้วล่ะนะ
เป็นไงบ้างอำนวย เจ้ามะนาวนี่ใช่ชาวโลกไหม
เจ้ามะนาวนี่คือชาวโลกจริงๆด้วย เขาไม่ได้โกหกพวกเรานะ
ไหนๆ ขอดูข้อมูลบ้างสิเพื่อน
เขาคือพันโทสตีฟมาปกป้อง เจ้าหน้าที่ เอ็กซ์ บี ไอ ระดับสูง ตำแหน่งสารวัตรและผู้บังคับการทีม เอ็กซ์ บี ไอ ประจำประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายประเทศของดาวโลกที่มีหน่วย เอ็กซ์ บี ไอ ประจำอยู่
คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วสินะ
ฮ่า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  ไม่มีปัญหาแล้ว เอาละ พวกเราจะพาพวกคุณสองคนกลับโลกเองนะ กระโดดขึ้นยานมาเลย
เย้ เฮ้อ นอกจากขุนไข่ นิกเบเกอรี่ หมวดเจาะ หมวดชมพู่ จ่าไบรอัน ก็มีเจ้าพวกนี้อีกสี่คนที่เคยเห็นหน้าจริงของเรา รวมเป็นเก้าคนแล้วสินะ อืม แต่ช่างเหอะ อย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนใหม่มาอีกสี่คน เออ ได้กลับโลกกันสักที
พวกเรากำลังจะไปโลกพอดี โชคดีนะที่มาเจอพวกนายน่ะ
ใช่ใช่เราคิดว่าพวกนายเป็นขยะอวกาศกะว่าจะยิงเลเซอร์ทำลายซะหน่อยแต่บินเข้าไปใกล้ๆเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะเออคุณสารวัตรมะนาวบนโลกน่ะมีเจ้าหน้าที่ เอ็กซ์ บี ไอ อีกเยอะเลยเหรอ
อืม ใช่ บนโลกยังมี เอ็กซ์ บี ไอ อยู่อีกหลายทีมเลยล่ะ
โหนับถือนับถือ
เจ้าตัวเหลือง นายนี่พูดเก่งชะมัด สนใจมาทำงานเป็นโฆษกสำนักงาน เอ็กซ์ บี ไอ ไหม <laughs>